บวบใครปลูกไว้คะ อ๋อป้าพรปลูกไว้ที่อยู่ตรงไหนคะบวบแปลงบวบอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนู้นเราจะเอามาทำกับข้าว วัตถุดิบของเรานี่คืออะไรนะตอบดังๆบวบส่วนอันนี้คืออะไร อะไรคะ ไข่
ครกแล้วขิงตำให้นะ ขิงตำ
ดูซิได้ไหมคะ
ทำได้ไหมคะ
มือนึงจับครกมือนึงจับสากค่ะลูก
มองที่ครกด้วยลูก นี่เดี๋ยวคุณจะทำให้ดูก่อนนี่วิธีตำ
นี่โอ้
ตำที่ลูก
ขิงลองทำสิลูก
เออนั่นแหละ
เปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่งเปลี่ยนให้โมจิตำมั่งโมจิตำมั่งเร็ว
โมจิตำไหม
โอ้โหเปลี่ยนน้ำโมมั่งเปลี่ยนน้ำโมมั่งโมจิเปลี่ยนน้ำโมมั่ง
ผักกาด
ดูซิกระเทียมจะแหลกเพราะใครดูซิเอาช่วยกันเร็วโอ้โห มือนึงจับครกมือนึงลูกมือนึงจับครกนั่นแหละโอ้โห เก่งมากครูฝนทำอะไรคะตอกอะไรคะลูก ตอกไข่โอ้โห
แต่ไม่ต้องใส่เยอะใส่นิดนึงแค่พอเราไปเจียวกระเทียม
ใช่เจียวกระเทียมลูกกระเทียมที่ใครตำไว้พวกเราตำกันไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
เด็กๆระวังอย่าเอาหน้าไปใกล้หม้อข้าวลูกมันเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ามันร้อน
ยืนห่างๆลูกไม่ต้องมอง
ได้กลิ่นค่ะ
ไม่กินใช่ไหมคะ ของเรามันเป็นอันนี้ไงหม้อ
เติ้ลไม่เอาหน้าไปใกล้หม้อมากลูก
เติ้ลไข่เราจะใส่ไข่เป็นลำดับต่อไป เราจินตนาการว่ามันแรงมาก น่ากินไหมคะ
น่ากินไหมคะลูก
ใช่ค่ะกระเทียมกับไข่จะผสมกันแล้วเรา
หอมไหมคะ อ้าวรอไข่สุกครูปุ๊บปิดฝา
รอไข่สุก เนี่ยไข่เราเริ่มสุกแล้ว
เราจะใส่อะไรคะ
ใส่อะไรลงไปที่เราบอกเมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
นี่ก็ชี้หน่อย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 บวบใช่ไหมใช่ไหมบวบ
บวบเราก็ใส่บวบลงไปนะคะ
โอ้ย
แล้วนี้เราก็ผัด
ป้าพรต้องใส่น้ำหน่อยไหม
น้ำใส่น้ำ
อ๋อ
เตรียมไว้ให้แล้ว หอมไหมคะ
เด็กๆหอมไหม ครูปุ๊ปรุงรสเลยครูปุ๊
ใส่น้ำไปนิดนึง้
โอ น่าทานมาก
เพื่อจะให้บวบมันสุกนะคะ
ใส่อะไรคะ
ซอส
ซอสฝาเขียว
นะคะซอสปรุงรสครูค่ะ ใส่เข้าไป
ต่อไปป้าพรเตรียมอะไรคะน้ำมันหอยนางรม
หอยนะคะ
ซอสหอย
โอ้ยน่ากินจังเลย
อืม
แล้วเราก็ใส่น้ำตาลนิดนึง
เออใส่น้ำตาลนิดนึงไม่ต้องกินหวานมากลูก
ใส่นิดนึงนะคะนี่นี่นี่หอมไหมคะ เนี่ยเห็นไหมพอเราปรุงเสร็จอ่ะ
เดี๋ยวครูปูปิดฝาหม้อไว้